บรรยากาศพาคุณผู้ชมไปดูถนนที่กลายเป็นโคลนค่ะคุณธนกฤษคะ
ครับ
สืบเนื่องจากทางชาวบ้านขุนแม่ยวมนะคะจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะล่าสุดตอนนี้เนี่ยได้ประสบกับปัญหาค่ะเรื่องของถนนกลายเป็นโคลนจึงได้มีการวอนขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามานะคะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือปรับปรุงถนนให้ดีขึ้นจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ชาวบ้านขุนแม่รวม ตำบลแจ่มหลวง อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านบนดอยสูง ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตร ปลูกกะหล่ำ ฟักทอง หอมญี่ปุ่น ช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกหนัก ชาวบ้านต้องบรรทุกกะหล่ำปลีเต็มคันรถเพื่อนำมาส่งขายในตัวเมืองเชียงใหม่ แต่ปัญหาในฤดูฝน ถนนกลายเป็นโคลน การสัญจรไปด้วยความยากลำบาก รถบรรทุกพืชผล ล้อหลังต้องคล้องโซ่ ถึงจะขับผ่านเส้นทางที่แสนโหดร้าย และอันตรายไปได้ ประกอบกับเส้นทางเป็นทางโค้งขึ้นเขาลาดชัน และเมื่อชาวบ้านคนไหนจะนำผลผลิตไปขายในตัวเมืองเชียงใหม่ ผู้ใหญ่บ้านต้องประกาศเสียงตามสาย ระดมชาวบ้านนับ10คัน ไปช่วยกันชักลากรถที่ติดโคลน กว่าจะผ่านเส้นทางไปได้ ทำเอาเลอะเทอะมอมแมมไปตามๆกัน ทั้งชักทั้งลากทั้งดึง และใช้กำลังเครื่องยนต์ของรถช่วยเข้ามาเสริมอีกแรงหนึ่ง หรือบางครั้งขึ้นไม่ไหว ต้องถอยหลังไปตั้งหลักใหม่ และปรับพื้นถนน กว่าจะผ่านไปได้แต่ละคันกินเวลานาน นายสิมิตรนภาเกรียงไกรอายุ 29 ปี ชาวบ้านขุนแม่รวม อำเภอกัลยาณิวัฒนาบอกว่า หมู่บ้านอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 200 กิโลเมตร ถนนก็ทุรกันดาร ราคาพืชผลก็ถูก ช่วงนี้กะหล่ำปลี ราคากิโลกรัมละ 3 บาท ฟักทองราคากิโลกรัมละ 7 บาท ชาวบ้านได้รับผลกระทบหากเส้นทางดี ก็จะเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น
ชาวบ้านนะครับนำทีมเลยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะอบตนะครับนำลูกบ้านนะครับมาพัฒนา ถนนนะครับ ซึ่ง เรายังไม่ได้รับ ความช่วยเหลือจากทางรัฐนะครับ อยากให้เรื่องนี้นะครับ ถึงหูนายกนะครับ เพื่อที่ว่าจะหาทางนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องบนดอยนะครับ ทางสัญจรลำบากจริง ๆ นะครับ
อย่างไรก็ตามปัญหาของชาวบ้านแห่งนี้ ช่วงหน้าฝนถนนกลายเป็นโคลน ช่วงหน้าแล้งฝุ่นตลบ จึงอยากให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ เข้ามาช่วยเหลือทำถนนให้ดีขึ้นมากกว่านี้ โดยเฉพาะที่เป็นทางขึ้นลงเขาที่ลาดชันระยะทางยาวไม่ถึง 1 กิโลเมตรเท่านั้นทำเป็นช่วงๆให้ก็ยังดี เพื่อให้ชาวบ้านเดินทางสะดวกนำพืชผลผลิตไปขาย จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ซึ่งหมู่บ้านขุนแม่รวมตำบลแจ่มหลวงอำเภอกัลยาณิวัฒนาแห่งนี้ มีประชากรกว่า 100 ครอบครัวด้วยกัน